ครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือก็
เขียนอบรมให้
ร่วงโรยไปเรื่อยๆเรายังจะมาอยู่ด้วยความประมาท
ชีวิตในชีวิตของเรา
มันสมควรกับธรรมเลย
เรา
ความประมาทมัน
ดี
เป็นเรื่องเหมาะสมกับเรื่องของกิเลส ซึ่งพาให้
ทนเอาไม่เดือดไม่อดทน
สัตว์โลกจมอยู่ในวัฏสงสารมามากเท่าไหร่ก็เพราะความประมาททั้งนั้น
เจ้าความยอมรับ เราจึงออก
การปฏิบัติหาความจริงจังไม่ได้
ไปคนนี้เท่านั้น
ธรรมไม่ใช่ของปลอม กับ หาความจริงจังไม่ได้นั้นมันจะเข้ากันได้ยังไง ธรรมเป็นของจริงการปฏิบัติต้องจริงสิ จริงทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าธรรม เป็นความชอบธรรมแล้วจริงทุกอย่าง การละก็จริงการ บำเพ็ญอะไร การละการถอนก็จริง นั่น ไม่จริงไม่ได้ ดูหมู่เพื่อนของผมอินนาละอาใจก็โดยลำดับลำดับนั่นเอง เพราะบวกลบคูณหารอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับ หมู่เพื่อนที่มาอาศัยเราทุ่มเทลงเต็มความสามารถทุกแง่ทุกมุมในการอบรมสั่งสอนไม่เคยปิดบังลี้ลับ ถึงคราวเปิดเต็มที่เปิดหมดหัวอก เปิดหมดตับหมดปอด ให้หมู่เพื่อนได้ฟัง ให้มันถึงเหตุถึงผลถึงความจริง ซึ่งมันมีอยู่ในหัวใจของทุกคน เราจะมาเลาะแหละแหละ มันใช้ได้ที่ไหน เห็นยังในยถาสัพพีเท่านั้นก็ไม่ถูก นี่แสดงเห็นความหล่อแหละความเหลวไหลของเจ้าของมากเพียงไร ไม่สนใจเห็นว่าไม่สำคัญก็คือตัวเองไม่สำคัญนั่นเองจึงเห็นสิ่งใดที่เป็นสาระเหล่านั้นไม่สำคัญ มันขึ้นอยู่ที่ไหนไม่ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ยถาสัพพี บทธรรมต่างๆเหล่านั้น เป็นอรรถเป็นธรรมใครจะนำมาเป็นประโยชน์ก็ได้ ไม่นำมาทำเหล่านั้นก็ไม่มี สูญหายอะไรไม่เสียหายอะไร มันเสียหายที่บุคคล มันดีอยู่ที่คนไม่ดีอยู่ที่คน การพูดไม่ถูกต้องตามหลักของ ธรรมหรือการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักของธรรมของวินัยจะเป็นความเสียหายแก่ธรรมแก่วินัยได้อย่างไร ก็ต้องมาเป็นความเสียหายแก่ตัวผู้ปฏิบัติตามธรรมนั่นสิไม่ถูกธรรมต้องเป็นความเสียหายสำหรับเราเอง นี่ได้เทศทุกแง่ทุกมุมให้รู้เรื่อง ของ สิ่งที่เกี่ยวข้องพัวพันอันจะยังตนให้ ตกต่ำลงไปมันอยู่เสมอนะมันมีอยู่ตลอดเวลา ตัวเอง ไม่ทราบเนี่ยสำคัญไม่ทราบว่ามันเป็นสิ่งกดท่วง ภาษาธรรมะท่านเรียกว่ามันเป็นกิเลสเราไม่รู้ ไม่ทันมัน เห็นนักมวยที่เขาต่อยกันเขาต่อย ถูกที่สำคัญที่จุดไหนก็ตามก็คือผู้ต่อสู้นั้น ไม่ทันนั่นเอง รู้ไม่ทันรับไม่ทัน จึงต้องเสียท่า นี่เรารู้กลมายาของกิเลสไม่ทันมัน แล้วจะไม่เสียท่ามันได้อย่างไร ยืนเดินนั่งนอนมีแต่อาการของความเสียท่าให้กิเลสทั้งนั้น มีท่าไหนที่ ถ้า ไม่ต่อสู้กิเลสอยู่นั่นมีเล็กเล็กนิดเดียวมีน้อยนิดเดียว แล้วจะไปหวังเอาชัยชนะจากที่ ความน้อยนิดเดียวนั้นได้อย่างไร มันพูดไปพูดไปก่อน เรื่องกิเลสมันก็ต้องเสกขึ้นมาอีก เราก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นกิเลสว่าท่านดุด่าว่ากล่าวชี้ช่ำชัยอะไรไปอย่างนั้น กิเลสไม่ชอบ เรื่องอย่างนี้เพราะเป็นเรื่องกระเทือนกิเลส กิเลสจะชอบยังไงแต่เป็นเรื่องที่ถูกทำ เมื่อเราไม่รู้กลมายาของกิเลสมันก็ต้องคิดอย่างนั้น เรารู้ไหมเรื่องเหล่านี้ อุบายวิธีแก้กิเลสก็สอนนั่นเนี่ยหนักเบาขนาดไหนเป็นอุบายของการแก้กิเลสทั้งนั้น แล้วไม่ได้หาเรื่องความเสียหาย ชิบหายป่นปี้ ไม่ดีไม่งามอะไรมาสั่งสอนหมู่เพื่อนจะหนักเบามากน้อยเพียงไรมีแต่เรื่องของ อุบายของการถากถางกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกต่อตนอยู่ทั้งนั้นนั่น แล้วกิเลสที่มันเป็นข้าศึกต่อธรรมมันก็แทรกเข้ามาขวางธรรมเข้ามาก็ขวางตัวเองนั่นแหละ ไม่ให้เข้าถึงธรรมได้ นี่ผลสุดท้ายก็จมไปตามมันไม่รู้ตัวเลย นี่ว่าไง อยู่ตามลำพังมันก็ไม่ได้เรื่อง ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนแทนที่จะยึดจะถือไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แก่ตัวเองในฐานะที่ควรจะได้ซึ่งไม่สุดวิสัยมันก็ไม่ได้ แล้วเราจะเอาความดีความดีจากอะไร มันก็เหลวๆไหลๆไปอย่างนั้น ก็เคยบอกเสมอว่าบวชนั่นน่ะ เรานั้นบวชกิเลสไม่ได้บวช กิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกันอยู่เสมอแม้ในขณะที่บวชมันก็ยังต้องเป็นข้าศึกมันไม่เคยมาเป็นมิตรกับเราเลย เหตุไหนหลังจากการบวชไปแล้วมันจะไม่เป็นข้าศึกต่อเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่แก้สิ่งที่เป็นข้าศึกแล้วจะแก้อะไรเวลานี้ สิ่งที่เป็นคุณแล้วไม่ได้เป็นข้าศึกต่อเราจึงเรียกว่าคุณ สิ่งใดที่เป็นข้าศึกสิ่งนั้นไม่ใช่คุณต้องเป็นพิษเป็นภัยต่อเรามากน้อยตามสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละ มันพิจารณาเลยผู้ปฏิบัติ นี่ก็ลดลงลดลงกำลังวังชา จิตใจมันถอยเข้ามาถอยเข้ามาโดยลำดับลำดาไม่อยากรับภาระทุลังอะไรแล้ว อยู่โดยลำพังเจ้าของเห็นว่าเป็นความสะดวกยิ่งกว่า การเกี่ยวข้องกับผู้คนมากน้อยพระเณรแค่ไหนก็ตาม มันเป็นเรื่องที่จะ ได้รับความลำบากเท่านั้นเพราะกำลังมัน ลดลงทุกทีทุกทีอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์เล็กน้อยมัน ก็ ทุกข์ได้ง่ายวิการได้ง่าย ทุกข์ ก็ทุกข์ร่างกายนั่นแหละ ไม่ใช่อะไร มันก็รู้ได้ง่ายสิ นั้นวันหนึ่งวันหนึ่งจึงอยู่ตามลำพังสะดวกสะดวก ไม่ยุ่งกับอะไร ความยุ่งอะไรมันหนัก เพื่อนที่มาฟังการอบรมก็ให้จริงให้จังให้ เขาปฏิบัติสติเป็นของสำคัญเคยพูดเสมอ นี่เว้นไม่ได้ขาดไม่ได้สติเป็นพื้นแห่งความเพียรจริงๆจากนั้นก็ปัญญาตามกันมา ข้างนอกข้างในจะทำอะไรควรพินิจพิจารณา ความเคยพิจารณาอยู่เสมอเป็นนิสัยอันหนึ่งที่จะสั่งสมตัวขึ้นให้มีความแก่กล้าทางด้านปัญญา เวลาเรานำมาใช้พิจารณาทาง ด้านธรรมะโดยตรง เช่นพิจารณา เรื่องวิปัสสนาเนี่ย มันก็ไปได้คล่องตัวไปได้รวดเร็ว กว่าที่จะจับมาฝึกเอาทีเดียวให้เป็นทีเดียว กิจการงานใดก็ตามสติให้มีความจดจ่อต่อเนื่องกันเสมอกับงานนั้นๆเวลาพิจารณาทางด้าน ในงานนั้นก็ต้องมีความใคร่ครวญพินิจพิจารณาไปตามด้วย เวลาเข้ามาพิจารณาภายในมันก็ง่าย สติก็อยู่กับตัวอยู่แล้ว เคยฝึกกันอยู่แล้วก็ไม่ยาก ปัญญาก็เคยพิจารณาอยู่แล้วมันก็คล่องตัวไป อะไรก็ไม่ได้เรื่องแต่จะ หวังจะตักตวงมรรคผลนิพพานหวังเฉยๆไม่เกิดประโยชน์ ถ้าประโยชน์พยายามไม่สืบเนื่องกันในความชอบธรรมที่ควรแก่ ความเจริญของจิต มันก็เจริญไม่ได้ ขอให้พากันเข้าใจ งานของพระเหล่านี้คืองานภาวนา งานต่อสู้กับกิเลสเป็นงานอันเยี่ยมเป็นงานที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างยิ่ง ไม่มีงานอื่นใดที่จะยิ่งกว่างาน จิตตภาวนานี่เลยสำหรับพระ งานอื่นก็ทำไปเท่านั้นพอได้อาศัย อย่าได้เล่นด้านด้านเพ่นเพ่นผ่านผ่านการประกอบความเพียรให้เอาจริงเอาจัง เราไม่เห็นความได้เล่นด้านด้านเพ่นผ่านผ่านไปตามกระแสของกิเลสฟัดไปเหวี่ยงไปซัดไป ถูไถไปว่าเป็น สิ่งประเสริฐเลิศเลออะไรเลย มีแต่ความสลดสังเวชเท่านั้น เมื่อมองไปเห็นอากัปกิริยาอย่างนั้นจะอยู่กับรายใดก็ตาม มันเป็นนักต่อสู้อยู่เสมอทุกข์อะไรก็ทุกข์สิทุกข์เพื่อสู้กิเลส มันเป็นความเสียหายล่มจมที่ตรงไหน การนอนจมอยู่กับกิเลส นอนใจอยู่กับกิเลส มันเป็นของดีเมื่อไหร่ โลกนี้เคยจมกันอยู่อย่างนั้นแล้ว มันมีอะไรเป็นของแปลกของอัศจรรย์ในโลกนี้พิจารณาให้เห็นตามหลักธรรมนี้สิ อะไรว่าประเสริฐในโลกนี้ยิ่งกว่าธรรมอ่ะ ให้มันฝังให้ธรรมได้ ปรากฏขึ้นในใจดูสิปรากฏขึ้นมากน้อยจะเห็น ความเด่นขึ้นเด่นขึ้นโดยลำดับของจิตใจของธรรมซึ่งสัมผัสสัมพันธ์และ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่เสมอ นี่แหละที่ท่านปล่อย เมื่อธรรมโผล่ขึ้นมากน้อยเพียงไร ธรรมนี่เหนืออะไรที่ควรจะปล่อยนั้นได้ก็ต้องปล่อยนั้นโดยลำดับ เพราะธรรมเป็นของประเสริฐโดยลำดับอยู่แล้ว เพียงขั้นใดปรากฏขึ้นมานี้ ก็จะควรเหนือ กับโลกามิตรอันใด มันก็ปล่อยของมันไปโดยลำดับเข้าขั้นละเอียดก็ปล่อยละเอียดเข้าไปโดยลำดับลำดา จนกระทั่งไม่มีเหลือ เพราะอะไรถึงปล่อยเพราะอันนี้ดีกว่าสิ่งนั้นจะยอมถือสิ่งนั้น มาแข่งสิ่งของวิเศษได้ยังไงก็เหมือนกองหูดกองคูดนำมาแข่งทองคำทั้งแท่งมันควรกันได้เหรือเนี่ย ใครๆก็รู้ คุณค่าของ ทองคำทั้งแท่งกับ หูดคูดกองหนึ่งนั้นน่ะมันเป็นยังไง เวลามันเทียบกันเข้าก็เทียบอย่างนั้นเลย มันปล่อยของมันเองรู้เองอันใดที่ดีในที่ชั่วกันเหนือกันเหนือกันมันก็ปล่อย ไปทางเหนือไปทางเหนือทั้งนั้นแหละมันไม่ลงทางต่ำแหละ อะไรมีคุณค่าเหนือกัน มันมีแต่กิเลสเหนือ จิตเหนือใจเหนืออรรถเหนือธรรมธรรมโผล่ขึ้นไม่ได้เราจะเห็นอะไรเป็นของประเสริฐเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์พอจะนำมาแข่งกิเลส มันก็ไม่มีอะไรจะแข่งเลยมีแต่กิเลสเหยียบย่ำทำลาย อรรถธรรมอยู่ภายในใจซึ่งควรจะเกิดขึ้นได้จากผู้ปฏิบัติแต่มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะความนอนใจความตายใจความเอาสุขเป็นสุขก่อนหามนั่งอยู่เฉยๆสบายนอนอยู่เฉยๆสบาย ไม่ต้อง กดขี่บังคับไม่ต้องทรมานฝึกฝนตนมันเป็นความสะดวกสบายนั่นเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลก็เหยียบย่ำตลอดเวลาแล้วหาของ วิเศษวิโสอะไรที่จะมาเป็นคู่แข่งอรรถธรรม เอาคู่แข่งกิเลสล่ะ มันก็ไม่มี นี่แหละเรื่องมันไม่ปรากฏในใจเป็นอย่างนี้ เราจะไปคิดจะไปคาดไอ้เรื่องมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีให้ดูที่สัจธรรมมีอยู่ภายในใจของเรานี่แหละ ตัวยืนธรรมยืนยัน มรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้ นี่แหละเป็นเครื่องยืนยัน มรรคผลนิพพานว่าอยู่ตรงนี้อยู่ในท่ามกลางแห่งสัจธรรมนี้ ทุกข์สมุทัยเป็นเครื่องผูกมัดเป็นฝ่ายข้าศึก นิโรธมรรค เป็นฝ่ายแก้ฝ่ายถอดฝ่ายถอนฝ่ายดับทุกข์ ให้เจริญมรรค คือความภาคเพียรสติปัญญาเป็นสำคัญขึ้นภายในใจของตน นี่เป็นการบุกเบิกสิ่งที่ปิดบังหุ้มห่อทั้งหลายภายในจิตใจคือสมุทัย ให้ จางลงไปโดยลำดับลำดับคำว่านิโรธคือความดับทุกข์ไม่ต้องบอกเมื่อกิเลสดับไปมากน้อย ความดับทุกข์มันก็เป็นไปตามนั่นแหละ เป็นกิริยาหนึ่งเท่านั้น ทำสองอย่างเป็นเครื่องกีดกันมรรคผลนิพพานไม่ใช่ดินฟ้าอากาศการสถานที่เวลาที่ไหนที่จะมากีดขวางมรรคผลนิพพาน สมัยนู้นสมัยนี้สมัยไหน จะมาเป็นข้าศึกต่อมรรคผลนิพพานไม่มีนอกจากกิเลสเท่านั้นเป็นข้าศึกต่อมรรคผลนิพพาน กิเลสคืออะไรคือสมุทัย นันทิราคะสหคตาตตะตตราพินันนินีส่วนใหญ่ก็คือว่ากาเสื้ออยู่ที่ดังคืออะไรมันว่า กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความอยากความดิ้นรนไม่มีเวลาหยุด <coughs> ยั้งเลยเนี่ยไม่หาความอิ่มพอไม่ได้ก็คือกิเลสตัณหาเนี่ย จะให้มันมากเท่าไหร่มันก็ไม่พอนี่แหละตัวกิจ ปิดกั้นมรรคผลนิพพานอยู่ในหัวใจของเรานี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน ทุกข์ยังเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะอำนาจของสมุทัยเป็นผู้ผลิตขึ้นมา มรรคคือข้อปฏิบัติเป็นเครื่องทำลายสมุทัย ผิดขึ้นมาแก้กันนี่ทำฝ่ายแก้มีอยู่สอง คือ มรรคกับนิโรธมีเท่านี้อย่าไปหาจะไปคาดไปหมายที่อื่นที่ใด จะไปหาตะครุบเงา เงามันอยู่กับตัวมันอยู่กับเราแท้ๆไปหาตะครุบเงาทำไมของจริงอยู่กับเราเงานั้นของจริงเมื่อไหร่ มันเป็นของเทียมเทียมขึ้นมากับตัวของเราเองที่เรียกว่าเงา มรรคผลนิพพานอยู่ที่นั่นที่นี่นั่นแหละเงาตัวจริงอยู่ที่นี่กิเลสเวลานี้เป็นยังไงสมัยไหนกิเลส มันไปอยู่กับสมัยนู้นสมัยที่ไหนเราเคยเห็นไหมไปอยู่กับต้นไม้ภูเขาอยู่กับ ดินฟ้าอากาศที่ไหนหรือดินน้ำลมไฟที่ไหนไม่เห็นมีมันอยู่ที่หัวใจ มันมีกาลมีสมัยไหมกิเลสครอบหัวใจของสัตว์โลกไม่มีเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ที่จะแก้กิเลส จะไปหาการสถานที่ที่ไหนบำเพ็ญธรรม มันจึงจะทันกิเลสมันมีอยู่ที่ตรงไหนก็ฟาดลงที่ตรงนั้นเลย สติปัญญาศรัทธาความเพียร ทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์ก็เราทำงานทำไมจะว่าเราทุกข์หรือเข้าสู่สงครามต่อสู้กับกิเลสทำไมจะไม่ทุกข์ ก็ยอมรับสิ ถ้าจะเชื่อธรรมพระพุทธเจ้าก็ต้องยอมรับพระพุทธเจ้าเคยทุกข์มาแล้ว ไม่ใช่ผู้ล้างมือควายเปิบแล้วมาสอนพวกเราให้รับเป็นกองให้เป็นกองทุกข์อย่างนี้ด้วยความตะเกียกตะกายเพราะความเพียรลำบากลำบนพระพุทธเจ้าในล้างมือเปิบสาวกทั้งหลายล้างมือเปิบมีที่ไหน องค์ไหนก็ ถ้าสลบสลายก็มีมากมายแต่เพราะความทุกข์ความลำบากในการประกอบความภาคเพียรจึงได้ เป็นผู้วิเศษขึ้นมาท่านวิเศษขึ้นมาด้วยทางแถวนี้เหมือนหนักก็สู้ชื่อว่าเป็นนักรบแล้วไม่ถอย นี่ทางของศาสดาทางของสาวกที่เป็นสรณะของพวกเราท่านดำเนินอย่างนี้ เราจะเดินทางไหนท่านเคยสำเร็จผล ในทางไหนท่านก็นำทางนั้นมาสอนเราเพราะทางอื่นไม่มีใครจะฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าพระสาวกท่าน ที่นำธรรมมาสั่งสอนโลก ท่านฉลาดแหลมคมขนาดไหนแล้วเลือกเฟ้นหมดแล้วว่าทางใดไม่เหมาะนอกจากทางคือมัชฌิมาปฏิปทานี้เท่านั้น เป็นทางที่เหมาะสม กับการแก้กิเลสจึงได้ประทานธรรมเหล่านี้ไว้ ให้พวกเราทั้งหลายได้ฝึกปฏิบัติมรรคผลนิพพานมีอยู่ที่ไหน มาอยู่ที่หัวใจแก้ที่มันมืดมนอนธการอยู่ที่ตรงไหนความมืดมนอนธการนั่นแหละเป็นสิ่งที่ปิดบังความสว่างกระจ่างแจ้งแห่งความจริงคือธรรมทั้งหลายซึ่งอยู่ภายในจิตใจดวงเดียวกัน มาเปิดออกมากน้อยก็สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา เปิดออกเต็มที่ไม่มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่เลยความมืดก็ไม่มีเลย แล้วจะถามหาความสว่างภายในใจที่ไหนที่นี่ อาโลโกอุตปาดิท่านว่าในธรรมจักรกับพระสูตร สว่างโลกอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนได้แก่อะไร ก็ได้แก่ เอโกธัมโมซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันนั่นแหละ นั่นท่านไม่มีหรอกคำว่ามืดว่าสว่างเหมือนเมื่อวันปีเดือนนี้ไม่มีจิตดวงนั้นถ้าลงได้สว่างแล้ว สว่างไม่มีกิเลสตัวใดเข้าไปครอบได้เลย อยู่ที่ใจ อย่าไปคาดไปหมาย สิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่อทั้งภายนอกภายในก็เคยได้อธิบายให้ฟังแล้ว รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสแต่ละอย่างละอย่าง เป็นสิ่งที่จะ ยึดจะถือได้เพราะอำนาจของกิเลส พาให้สำคัญมั่นหมายให้รักให้ชังให้เกลียดให้โกรธในสิ่งนั้นเกลียดก็ติดได้โกรธก็ติดได้รักก็ติดได้ชังก็ติดได้เพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกัน มันติดกันได้ง่ายๆนี่ แต่ความไม่เกลียดไม่โกรธไม่รักไม่ชังนี่คือธรรม เราจะพิจารณาให้ถึงแก่นแห่งความจริงคือไม่รักไม่ชังไม่เกลียดไม่โกรธเพราะทราบตามความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี้มันเป็นของลำบากนี่แหละธรรมแท้เป็นอย่างนี้ แต่ความรักความชังความเกลียดความโกรธเป็นของปลอมทั้งนั้นที่แทรกอยู่ภายในจิตไม่ใช่เป็น เรื่องแท้ มันจึงทำสัตว์โลกให้ ได้รับความทุกข์ความลำบากเพราะความรักก็มีเพราะความชังก็มีความเกลียดความโกรธก็มีมีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น พลิกอย่างหนึ่งก็เป็นหนึ่งพลิกอย่างหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยสันพันในของกิเลสเต็มไปหมด ไม่มีอะไรจะแหลมคมยิ่งกว่ากิเลส ถ้าไม่ใช้สติปัญญา ให้แหลมคมกว่ามัน ไม่มีทางแก้มันได้ ต้องฟัดกันตรงนี้สิ นอกจากความ ปกปิดกำบังภายนอกที่ ให้ยึดให้ถืองมงายแบบงมงายแล้วมันก็ยังมีในขันธ์อีกรูปคือร่างกายนี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความสุขความทุกข์เฉยๆมีอยู่ทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนกระทั่งถึงวิญญาณสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องปกปิดกำบังความจริงธรรมของจริงได้ทั้งนั้นเพราะกิเลสถือเป็นเครื่องมือทั้งหมด และสิ่งเหล่านี้เป็นวิบากของกิเลสที่เกิดขึ้นมาจากอำนาจของกิเลส วิบากของกิเลสก็คือ ร่างกายนี้ สัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นเครื่องมือของกิเลสตัวกิเลสผลักดันออกมาให้สำคัญมั่นหมายต่างๆมันเป็นเครื่องปกปิดกำบังมรรคผลนิพพานได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องเปิดให้รู้ ให้เห็นความจริงแล้วปล่อยกันไปโดยลำดับรูปมีอะไรบ้างในรูปนี้นะ เปิดเข้าไปสิ ความป่าช้า ผีดิบทั้งคนทั้งคนทั้งคนทั้งหญิงทั้งชาย พิจารณาให้เห็นตามความจริงนั้นแล้วมันก็เปิดของมันเองปล่อยของมันเอง เมื่อปล่อยลงไปมันก็ ชัดแจ้งลงไปเรื่อยๆแล้วจะไปติดองค์ตรงไหน เมื่อพิจารณารอบ ขอบชิดหมดแล้วมันก็เปิดเผยเต็มที่ เป็นหลักธรรมชาติของตัวเอง ถามหาที่ไหนที่มีมรรคผลนิพพาน เหมือนเราอยู่วัดป่าบรรดาแต่ไปถามมาวัดป่าบรรดาที่ไหนอีก ผู้อยากมาวัดป่าบรรดาเมื่อมาถึงวัดป่าบรรดาแล้วอยากไปที่ไหนอีกวัดป่าบรรดาที่ไหนยังอยากไปวัดป่าบรรดาที่ไหนอีกนั่นก็หมดความอยากอันนี้ อยากความอยากของธรรมก็อยากเพื่ออิ่มพอนั่นเองไม่ได้เหมือนความอยากของกิเลส ความอยากของกิเลสหาความอิ่มพอไม่ได้ ความอยากของธรรมนี่ มีความอิ่มพอได้พอถึงที่แล้วก็หาอยากหาอยากเป็นลำดับลำดาไป ถึงจุดไหนก็หาอยากจุดนั้นถึงจุดไหนหาอยากจุดนั้นถึงที่สุดวิมุตติหลุดพ้นแล้วหาอยากโดยประการทั้งปวงแม้นิพพานก็ไม่อยาก อยากไปหาอะไรนิพพานคืออะไร มันก็รู้เองนะ พอพูดไปพูดไป มันอดไม่ได้นะจะทำไงพอพูดมันหนักเร่งไปตามเรื่อง พอพูดไปมันก็กระเทือนกระเทือน
ผู้อย่างมา เขาก็หมด ความอยาก
ส่งจิตออกข้างนอก
ไม่รู้
ดูภายในถ้าส่งออกนอกก็ออกส่งไปเทียบเคียงในเหตุในผลในอรรถในธรรม
ตรงนี้
เพราะเป็นธรรมทั้งข้างนอกข้างในถ้าจิตผู้พิจารณานี้เป็นธรรม เป็นได้ทั้งข้างนอกข้างในเช่นเดียวกับสมุทัย มีได้ทั้งภายนอกภายใน คิดให้เป็นกิเลสเป็นได้ทั้งนั้น ข้างนอกก็เป็นได้ข้างในก็เป็นได้คิดให้เป็นธรรมข้างนอกก็เป็นธรรมข้างในก็เป็นธรรม เพราะฉะนั้นผู้มีสติปัญญาจึงได้ประโยชน์ไปโดยลำดับลำดาเกิดประโยชน์ตลอด ไม่ว่าจะพิจารณาข้างนอกไม่ว่าจะพิจารณาข้างในเป็นประโยชน์ทั้งนั้น แต่พิจารณาเป็นกิเลสมันก็เป็นกิเลสไปหมด ไม่เป็นธรรมให้ อยู่ด้วยกันก็นานเป็นยังไงภาวนา มันถึงไม่ได้เรื่องได้ราว สอนก็สอน ถูกจุดที่หมายทุกแง่ทุกมุมอยู่แล้ว ทำไมผู้ปฏิบัติ มันถึงไม่เป็นไปว่าแสดงมันไม่ได้เป็นไปตามที่สอนนี่สิ
ที่มีสติ
มันเป็นไปตามที่สอนมันจะไปไหนพ้นวะ เพราะว่าเนี่ย ต้นเราเกาหมัดมาสอนนี่ ไม่ได้อวดนะพูดตามความจริงนี่เลย
ไม่รู้
เพราะฉะนั้นการสอดแสวงหาครูอาจารย์ ที่ถูกต้องแม่นยำในการ ให้ว่าสั่งสอนจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากทีเดียว สำหรับผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติทั้งหลายจะปราศจากครูอาจารย์ไม่ได้ เรายอมรับ 100% เลย ความอยากอยากเท่าไรก็อยากแต่ว่าดำเนินไม่ถูกมันก็ไม่ได้ผลนะ ต้องมีผู้แนะนำอุบายวิธีสั่งวิธีต่างๆในการปฏิบัติมันถึงจะเข้าใจ และจริงจังต่อสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง นำมาปฏิบัติ ตัวจริงๆผลจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ต้น
นี่ว่าถ้ามันจริงจังมันปรากฏนี่นะ สมาธิมันจะไปไหนพ้นวะ ความฟุ้งซ่านเพราะอะไรพายฟุ้งซ่านก็รู้อยู่แล้วว่ากิเลสพายฟุ้งซ่าน มันฟุ้งซ่านที่ตรงไหนตั้งหน้าตั้งตาเข้าตรงนั้นเข้าจุดนั้น บังคับกันที่จุดนั้น เหมือนจะเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายฟาดกันลงนั้นสติปัญญาถ้าจะใช้ปัญญาก็ใช้ลงที่นั่นถ้าจะใช้สติจอบบังคับกันไม่ให้มันคิดมันจะไปไหนว่าจิตนี่ สมมุติว่าบริกรรมทาง ไม่ถี่ เช่นเราบริกรรมทำบทใดผู้เริ่มผู้หัดเบื้องต้น
ไม่จริงจัง
เราบริกรรม ห่างๆไม่ถี่มันแทรกได้ความคิดปรุงแต่งออกมาได้ขยับเข้าไป ความตั้งใจมีอยู่ ขยับเข้าจนถี่ยิบ ถี่ยิบขนาดไหนก็มีความตั้งใจอยู่นั้นให้รู้เหตุรู้ผลของมันมันจะเป็นยังไงจิตนี่ มันรู้ ทำไมไม่รู้นี่เคยทำแล้วนี่
มันค่อนข้างที่จะ
มันจะมาพูดเฉยๆ
ติด
สงบจนได้นั่นเนี่ย ก็ได้คติหนึ่งขึ้นมาอีกนอกจากได้รับประโยชน์ในขณะนั้นแล้วยังเป็นคติ เครื่องสอนตนต่อไปอีก ในวาระต่อไป ทำอะไรถ้าไม่ถึงเหตุถึงผล ถึงพลิกถึงขิงมันก็ไม่ทราบเหตุทราบผลได้ชัดเจนประจักษ์กับตัวแหละ มันก็เลาะๆแหละๆเลี้ยวๆไหลๆอยู่นั้นวันนี้ก็อย่างนี้วันหน้าก็อย่างนั้นวันไหนก็วันนั้น มืดกับแจ้งอย่างนั้นเราเพราะเราไม่ได้จริงได้จังอะไรกับสิ่งที่ควรจะจริง มันก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์เลย ท่านปัญญาอธิบายหมดเพื่อน